ป้าทุกคน ตอนนี้เราก็ฮอดละปานคมป้าอากาศสดชื่นเลยทุกคนป้าแบบจะได้หายใจแบบสะดวกสบายอืมทุกคนเบิ่งดู เข้ามาห้าใหม่ๆทุกคน มาห้าก่อนหน้าแล้วนี่เข้ามาห้าก่อนหน้าแล้วนี่ทุกคน นี่เนาะหนึ่งสองสาม
ส
ส
บายดี
บายดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกคน
พี่น้องพี่น้อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnuNoi บ่าวลาหู่เนาะทุกคนมื้อนี้เฮาก็พาน้องๆสองคนทุกคนสิพาไปหาหนอคมเนาะทุกคนเนาะหาหนอคมอยู่พุ่นคูอยู่อยู่ที่ป่าพุ่นทุกคน เดี๋ยวนี้เฮาก็สิมาเปิดคลิปอยู่บรรยากาศแถวแคมทางทุกคนหรือว่าแคมบ้านอยู่สวนยางพุ่นก็สิแม่นหนทางเนาะทางล่างสวนยางพุ่นทุกคน ทางล่างสวนยางพุ่นมื้อนี้ก็พอกับบ่าวนุแล้วก็พอกับน้องๆเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาก็มานำกันสามคน ก็เป็นจังได๋ผู้ใดเข้ามาเบิ่งหรือว่าเข้ามาชมคลิปนี้ก็มีอันใดผิดพลาดหรือว่าอันใดบ่เข้าใจหรือผิดพลาดอันใดประการใดก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะทุกคนเนาะก็มื้อนี้ก็เป็นจังไดก็ไปทุกคนบ่ต้องเว้าหลายเนาะไปกันเลยทุกคน นี่ทุกคนเป็นจังไดก็นี่กำลังไปทุกคนให้น้องๆเข้านำหน้าก่อนทุกคน นี่ไปไปไปเบิ่งทุกคนไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะว่าหน้าตารูปร่างลักษณะหนอคมมันสิเป็นจังไดทุกคนเรือมันสิเป็นแนวใดไปทุกคนไปเบิ่งนำกันเลยนี่
ไปบุไปบุกัน
งอยสุเล่นนายกี่หลายแม่ล่ะเนาะคนแต่ไกลอ่ะอีเนาเนาเนาแต่กันเนาแต่กันละไกลลูนี่
สบายดี
เฮาก็สิข้ามสวนยางนี่ไปทุกคน ข้ามสวนยางนี่ไปปานคมสิอยู่ทางพุ่นเนาะก็ไปทุกคนไปเจอกันทางพุ่นเลยทุกคน
ปั๊บ
ไกลเลยตั้งแต่เจ้า
ปั๊บ
ไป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 
ปั๊บไปดีได้ครู
เดี๋ยวนี้ก็
เนาะเขาจะไป
พุ่นทุกคน
หาในครูเนาะ
บรรยากาศยามแลงเนาะอยู่นี่เราก็ได้อยู่ในสวนยาง ประมาณสามโมงสี่โมงเลยทุกคน โอ้ยมื้อนี้เมื่อยแฮงทุกคนพอดีไปถ่ายเพลงใหม่มาแล้วเนาะทุกคนเนาะเพลงใหม่ของ AnuNoi กับอันไมโมกุลเนาะทุกคนเนาะหรือว่าบ่าวกุลนั่นเองทุกคน ก็เพลงนั้นก็สิมีชื่อว่าเพลงอ้ายฮักเจ้าหลายก็สิปล่อยเร็วๆนี้นะทุกคนเนาะนางเอก เอ็ม วี ก็สิแม่นเมียงเพชรนางน้ำเพชรเนาะทุกคนเนาะน้ำเพชรประมาณนี้หรือว่าแสงโสมเนาะทุกคนชื่อไปทุกคนใกล้สิฮอดแล้วโอ้ยเมื่อยแฮงใกล้สิฮอดแล้วสวนป่าหนอคมทุกคน อีกเติมประมาณสิบสามเมตรทุกคนหรือว่าสามสิบเมตรนี่แหละก็สิฮอดแล้วอยู่ทางล่างนี่เนาะอยู่ทางล่างนี่อยู่ทางล่างสวนยางนี่ไปไปเบิ่งเลยทุกคนอืมทุกคนเบิ่งดูหมูแม่ตัวนี้คือยองแท้วะจอยแท้จอยว่าอู้ นี่ทุกคนใกล้สิฮอดแล้วอยู่ลุ่มนี้เนาะทุกคนเนาะส่วนพุ่นโน้อยู่พุ่นก็มีทุกคนสองสามโตหมู่เดี๋ยวเดี๋ยวสิซูมให้ทุกคนเบิ่งหั่นนี่แม่มันก็มีทุกคนลูกมันก็มีอืมไปไปเบิ่งกันเนี่ยนะพ่อแม่เนาะพ่อแม่เนาะพ่อแม่ไปทุกคนไปเบิ่งนำกันเนาะลักษณะรูปร่างหรือว่าต้นมันหรือว่าหน่อมันสิเป็นจังไดทุกคนไปเบิ่งกันเลยทุกคนอันนี้ก็สิเป็นสวนป่าสงวนหรือว่าสวนที่อันอันนี้สวนของอาจารย์แก้วเขาทุกคนหรือว่าเขาเฮ็ดแบบเป็นสวนหรือว่าเป็นที่พักอยู่เอาไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายจากนี้เนาะทุกคนเนาะป้าทุกคนตอนนี้เราก็ฮอดแล้วป่าหนอคมป้าอากาศสดชื่นเลยทุกคนป้าแบบจะได้หายใจแบบสะดวกสบายนี่ลำต้นมันก็สิเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะนี่นี่ลำต้นซื่อๆจะนี้เนาะทุกคนเนาะมันบ่เป็นซุ่มนี่นี่แน่นี่นี่นี่นะใบมันลักษณะก็สิเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะนี่นี่คือจะนี้ทุกคนใบมันป้าคนมาห้าไร่เลยทุกคนนี่ใบมันประมาณนี้ทุกคนแถวนี้ซีเมนต์หมดเลยเนาะนี่เนาะนี่มันป่าเนาะคมหมดเลยเด้อทุกคนอันนี้นะไปไปเบิ่งซ่องล้านน้อยเพิ่นสิว่าซ่องน้องน้อยทุกคนหรือว่าล้านน้อยก็ได้ว่าเพิ่นสิหาได้หรือบ่เนาะทุกคนเนาะจังได๋ก็ติดตามให้กำลังใจกันแน่เนาะทุกคนเนาะอย่าฟ้าวทิ่มกันไปใส่เถอะทุกคนเบิ่งกันไปยาวๆก่อนเนาะเบิ่งกันไปสุดคลิปก่อนป้าทุกคนเบิ่งพี่หอยเข้ามาขุดใหม่ๆทุกคนเบิ่งดูเออมาก่อนหน้าหนูน้อยซ้ำจักได้เฮาบ่ได้เฮาจังว่าแย่มาหมอล่ะโอ้เขาบ่เห็นมาเลยทุกคนแค่ใจง่อยเพราะว่าน้องคมนี่มันสิออกนี่มันบ่ออกแบบอยู่แถวลำต้นจะนี่มันบ่ออกเนาะทุกคนเนาะมันสิออกแบบสะสายกันไปทุกคนมันสิมีหากอยู่ใต้ดินเนาะทุกคนเนาะเบิ่งนำกันทุกคนเดี๋ยวเห็นแล้วสิให้ทุกคนเบิ่งว่านอนเป็นจังไดเนาะอย่างนี้ทุกคนได้เห็นต้นแล้วก็ได้เห็นใบมันแล้วทุกคนถ้าเบิ่งลุ้นนำกันเนาะว่าสิเห็นต้นมันแล้ว <laughs> ว่าต้นมันสิเป็นจังไดเนาะอื้อซ่องล้านน้อยเพิ่นก็ซอกยังบ่ได้เทื่อเดี๋ยวให้ซ่องล้านน้อยซอกบ่เห็นแล้วก็บ่าวนุสิซอกเองทุกคน เมื่อยเมื่อยเมื่อย เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะทุกคนเนาะ ฝนมันได้ลงมาเราก็เลยไปป่าบ่ได้บ่ได้ไปยิงนกยิงฮอกก็เป็นเวลา สองสาม อาทิตย์แล้วทุกคน เดี๋ยวจักหน่อย มื้ออื่นมื้อในบ่าวนุสิไปยิงฮอกหรือว่ายิงกระรอกหรือว่ายิงนั้นยิงนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะ ป้าเบิ่งพี่ปานไก่ป่าเคลียร์เลยอยู่นี่นี่ มาหมอล่ะ
โมโล
หมอกูเปื่อไหม
โมกัวเตเลเล เออจ้าชัวจู
ป้าทุกคน อันนี้เบิ่งแม่ มันเป็นเห็ดเนี่ยมาทุกคนเบิ่งดู อืม กินได้อะทุกคนคิดว่านี่ <laughs> เห็นยังว่าเป็นตาน่ากินแล้วครับข้างในมันนะ จะกินได้กินบ่ได้ฮะทุกคน บ่กล้ากินเนาะเห็นนั่นเดี๋ยวตายเนาะเอาแบนทิ่มไป แล้วก็เห็นหน่อขมน้อยอันนึงทุกคน นี่ โอ้เบิ่งดู หนูขมมันก็รูปร่างลักษณะสิเป็นประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะนี่ อันนี้ช่วงอันเขียวอันแก่แล้วทุกคน นี่แน่ เดี๋ยวเราสิให้เบิ่งอันแบบ อันอ่อนๆเนาะทุกคนเนาะ เราก็ลงมาได้เป็นเวลา สองสาม ชั่วโมงแล้วทุกคนโอ้บ่ได้จังห้างเมื่อยสุด มึงดู อันนี้ห้างน้อยทุกคน นี่ซ้ำนิ้วก้อยแหละ หาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะสิหาห้างใหญ่ก่อนโอ้บ่ได้เลย อืมทุกคนเบิ่งดู เข้ามาห้าใหม่ๆทุกคน มาห้าก่อนน้าแล้วนี่เข้ามาห้าก่อนน้าแล้วนี่ทุกคน มึงดูบ่ได้นี่ เฮ็ดจะได้เดียวนี่สิไปหาทางใด อันหนึงก็บ่ได้ทุกคน อีกอย่างก็บ่ฮอดยามดีเด้อเนาะเดี๋ยวนี้ก็หาฮอดแต่ เดือนสองสิเข้าต้นเดือนสามเนาะทุกคนเนาะ ประมาณเดือนสี่พุ่นน่ะออกไล่นะทุกคน เดือนสี่แล้วค่อยมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งกันเด้อ ยามนั้นสิมาถ่ายเบิ่งแบบ บางเทื่อนี่ เฮาย่างไปจังนี้น่ะ บางเทื่อเลียเบิ่งบนอื่นนี่จนคล้องจนโลมฟุบ จน ตั้มใส่ต้อ นอนะทุกคนจนโลมบางเทื่อเขี้ยวฟาดใส่เขี้ยวหักซั่นน่ะ บ่แม่นว่าลิ้นหรือว่าแท้เลยทุกคนอันนี้น่ะ เดี๋ยวนี้นี่มัน บ่ออกลายเทื่อทุกคน เฮ็ดจะได้ดีฮู้อย่างนี้สิไปทะสิไปหาใส่ตอง มันแนวหาเลยทุกคน หาก็บ่ได้แล้วทุกคน จะได้ฮู้
ไทยบ้าน
เดี๋ยวเราสิเอาอัน คลิปปีกายหรือว่า อัน นอคมที่ห้าไว้แล้วมาแล้วสิบรรยายให้ทุกคนฟังเนาะ เดี๋ยว เป็นยังไงก็ไปเบิ่งคลิปกันเลยทุกคนถ้าเฮาหาหนอบ่ได้แล้วก็ สิเอารูปภาพนอคมใส่แล้วสิบรรยายเนาะทุกคนเนาะ ว่ารูปร่างลักษณะของหนอว่ามันสิเป็นจังได เป็นแนวใด เฮาอธิบายให้มันครบเลยเนาะ อันนี้ก็สิเป็นต้นไม้เด้อทุกคน อืม อันนี้ก็หัวสิงไข่ จังไงทุกคนสิไปโลหะเบิ่งกันเนาะถ้าบ่ได้ก็เป็นจังได๋นี่เฮาสิเอารูปภาพหรือว่า อันอิหยังต่างๆเฮาสิเอาใส่หั้นให้ทุกคนได้เบิ่งหรือว่าได้รับได้ชมกันเนาะทุกคนเนาะก็ไปเลยทุกคนบ่ต้องเว้ายาวเนาะไปเลยเป็นจังได๋ก็ไป
นี่ทุกคนท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ก็รูปร่างลักษณะหน่อขมก็ออกจะออกมาประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะนี่ ตอนมันอยู่ในดินก็สิออกมาประมาณนี้ทุกคนนี่ ตอนนี้มันพอดีกำลังแม่นออกมาเนาะแม่นออกมาแล้วก็พอดีจะนี่แหละแล้วเราเห็นยอดมันแล้วเราก็ขุดเอาเนาะจังได๋ก็คลิปนี้นี่ขอโทษหลายๆทุกคนเนาะที่ไปใส่เรือไปขุดหน่อขมมาแล้วก็บ่ได้ให้ทุกคนเบิ่งเนาะเพราะไปหามันบ่ได้ทุกคน เป็นจังได๋ก็คลิปนี้นี่ขอลาไปก่อนทุกคนจังได๋ก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะขอลดขอขอโทษหลายๆทุกคนจังได๋ก็พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย